ครับพบกันอีกแล้วนะครับ Minecraft Update 1.21.0.24 น่าจะมาเมื่อวันสองวันนี้เบต้านะครับ ก่อนจะไปพูดถึงอัปเดตตัวหลักพูดถึงอัปเดตของ อันนี้ก่อน Add-on Farming ตอนนี้ไข่ของไปไหนแล้วไอ้นกตัวเนี้ยตัวนี้เนี่ยมันสามารถขว้างได้แล้วนะ ขว้างแล้วจะกลายเป็นลูกนกนี่แหละ แล้วไข่ของมันก็สามารถเอาไปทำไข่ดาวได้ด้วย สามารถเอาไปทำอาหารได้แล้วนะไข่ของมันนะ แล้วก็ มันเพิ่มอาหารเข้ามาเป็นแฮมเบอร์เกอร์นี่ครับ แล้วก็เพิ่มจานมาให้ด้วย ผมเรียกมันว่าไข่นกนะ ไข่นกตอนนี้เนี่ย สามารถเอามาทำเป็น cooking egg ได้ด้วย และสามารถ กดใช้งานเพื่อขว้างกลายเป็นลูกนกได้ นี่ครับจานอาหาร มีจานอาหารแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ครับตัว juicer มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึง มันบอกว่าตอนนี้ juicer กลายเป็นบล็อกไปแล้วเห็นไหมครับ ตีแล้วไม่หลุดแล้ว ส่วนอีกอันหนึ่งที่ ผมรู้สึกเสียดายมาก เราจะกลับมาสู่อัปเดตหลักของเกมนะ ไม่ใช่ add-on แล้วนะครับ ปิดประตู ปิดประตู เรื่องของแมชหรือว่าค้อน นั่นเอง ถ้าผมรู้จะเป็นอย่างนี้นะ ผมทำเอาไว้หลายๆอันน่าจะดีกว่า ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะสิ คือ อุ๊ย ขอผมแป๊บหนึ่ง อุ๊ย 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 ขอจัดการเจ้านี่แป๊บหนึ่งนะ มานี่ ขอเก็บไอ้นี่นิดนึง อยากมัดไว้แหละ แต่กลัวหมามันมาไอ้นั่น ผมขอเก็บมันนิดนึงนะ ไหนๆก็เจอแล้ว เดี๋ยวค่อยพูดถึงเจ้าค้อนแล้วกัน นี่คือปัญหาหนึ่งที่ผมเจอ ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กของ add-on ตัวไหนหรือเปล่า กลับมาสู่ที่แมสกันต่อครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแมสหรือเจ้าค้อนอันนี้ ไม่สามารถ enchant 2 ตัวนี้พร้อมกันได้ ก่อนหน้านี้มัน enchant 2 ตัวนี้พร้อมกันได้ ก็คือ นี่ครับ เขาเรียกว่าบาปิชแล้วกัน บากับเดน มันสามารถที่จะเอาเข้ากันได้ แต่ตอนนี้ไม่สามารถ enchant ร่วมกันได้แล้วครับ สิ่งเดียวที่สามารถ enchant ร่วมกับมันได้ก็คือ Wind Blast นะครับ ซึ่งถามว่าทำไม นี่ เสียดายมากเลยเห็นป่ะนี่ สวยแล้ว พลาด คือก่อนหน้านี้เนี่ยมัน enchant ร่วมกันได้ครับ ผมเผลอลบไปแล้วอะ เมื่อกี้ว่าจะให้ดู ว่าผมสามารถใช้ค้อนเนี่ย enchant 2 ตัวร่วมกันได้เป็นของ เวอร์ชันก่อน เวอร์ชันนี้ทำไม่ได้ แย่แล้ว ลบไปแล้วทำไงดี ตอนนี้มันทำไม่ได้แล้วด้วยอ่ะ ทำไงดีเนาะ เนี่ยตอนนี้ทำไม่ได้แล้วอ่ะ ผมทำมาก่อนหน้าที่จะอัปเดตผมทำได้อ่ะ รุนแรงนี้ด้วย เสียใจ เสียใจมาก ไปตีกับเอนดราก้อนมาแล้วด้วย เดี๋ยวมีไข่ด้วย เสียใจอ่ะ เครียดเลยทีนี้ มันชาร์จไม่ได้แล้วด้วย เอาเป็นว่ามันเคยทำได้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เรื่องของไอเทมใหม่ของ Farming นี่ครับ Watering Can ตัวช่วยในการรดน้ำต้นไม้ให้โตเร็วขึ้น เหมือนกับ Milk Bone เลย ผงกระดูก อยากจะร้องไห้แล้วก็ แผ่นเสียงใหม่ 3 แผ่น ไปฟังกัน ไว้ที่ไหนนะ อันนี้ เริ่มจากอันนี้ก่อนเลย นี่แผ่นนี้ไอรอน เสียงเหมือนงานเทศกาลเลยเนาะ เพลงสนุกสนาน ต่อไปอันนี้ครับ มีนาเรนี่ สองอันนี้เนี่ย เป็นเพลงที่คล้ายๆกัน Music Box นึกถึงบรรยากาศเกม Horror Adventure เกม Horror 1 เกม เปิดประตู เข้าไปใน คฤหาสน์ แล้วมีเสียงเพลงอันนี้คลออยู่หรือในห้องนอน ของเจ้าของคฤหาสน์ นึกไปนึกมาเหมือนไอ้นี่เลยอะ เสียงเพลงม้าหมุน ของอัลเฟรด กับอลิเซีย แอดฟอร์ดใน RE Veronica เลยนะ ไอ้ม้าหมุนที่อยู่ตรงขั้วโลกเหนือ ส่วนอันนี้ เหมือนกัน มันจะช้ากว่า เห็นไหมครับ แล้วก็เร็วขึ้น ท่อนนี้นึกถึงฉากเปิดตัวจิมมี่ฮอปกินของบูลลี่ แต่ท่อนนี้ไม่ใช่นะ เป็นน่าจะเป็นเดียวกันแต่คนละเวอร์ชัน ชอบอันนี้ เป็นไงบ้างครับ แล้วก็บอกว่ารูปภาพมีเพิ่มเข้ามาอีกนะ เราไปดูกัน หาที่วางรูปภาพก่อนไปที่ภูเขาน้ำแข็งแล้วกันเนาะได้มีพื้นที่ แล้วพอพวกนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง มีรูปภาพใหม่เกิดขึ้นนี่นะครับ มีรูปไหนอีกอะ รูปเมื่อกี้เคยเห็นแล้วใช่ปะ รูปสองนะรูปสอง มีอีกไหมมีอีกไหม รูปสาม สามแล้วนะสามแล้วนะ สาม เมื่อกี้รูปนี่ รูปที่สี่ รูปที่ห้า ห้าแล้วนะ หกดอกไม้ รูปที่หกนะ รู้สึกอันนี้จะเพิ่มมาเดียวนะ หกแล้วนะเมื่อกี้หกนะ ไม่มีเพิ่มเลยนะ แบบสองรูปเนี่ย รูปที่หก รูปใหม่ที่ถูกเพิ่ม รูปที่เจ็ด เจ็ดรูป เดี๋ยวนะมันมีรูปใหญ่ใช่ปะเดี๋ยวไปฝั่งนู้นดู โอ้นะ นี่รูปที่8รูปที่9 10มี10รูปตอนนี้ที่เจอรูปใหม่10รูป สำหรับสายตกแต่งเอาไปเลยเพิ่มรูปใหม่เข้ามา เสียใจอะผมเสียใจอยู่เลยผมพลาด มากๆมันทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วด้วย โอ้ไม่น่าเลย บัดซบจริงๆเลยอ่ะ แย่มากๆ อัปเดตของ Farming ขนนกสามารถใช้งานได้แล้ว ผลิตเป็นสีดำแล้วก็ตอนนี้ การปลูกคอตตอน เราสามารถใช้ คอตตอน ผลิตเป็นขนแกะได้แล้วครับ แบตจะหมดแฮะ วันนี้ผมอาจจะดูง่วงๆไปนิดนึงนะ แต่โดยรวมก็น่าจะประมาณนี้ครับ เป็นไงบ้างครับ อันนี้ก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมมะพร้าวมันถึงเต็มขนาดนี้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะไอ้ ตัวนั้นหรือเปล่า ถ้าใครรู้ก็บอกผมหน่อยแล้วกัน มันมีตัวสีฟ้าๆลอยไปลอยมา ไม่รู้มาจาก add-on ไหนหรือเปล่า สภาพของได้เป็นแบบเนี้ย กลุ้มใจเลยทีนี้ วันนี้ต้อง ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ